อ้าว ให้ผมกลายเป็นแบบนั้น อ้าว อ่ะ สุดท้ายเราอยู่กันในแบบที่ชื่อว่า เราอยู่กันในช่อง F4K นะครับช่วงนี้ มาดูกันผ่านนะครับว่ามัน ผ่านยันนู่นเลยนะครับ อยากรวยเพื่อนอะรวยเพื่อนสุดๆ <laughs> รวยเพื่อนสุดๆ โอ้ตกตก แล้ว37ตรงนี้เปล่าไม่ใช่ชิล ใช่ด้วยตรงนี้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  โอ้ย นี่10%แล้วนะครับโฟกัส หมุนใช่ปะหมุนหมุน หมุน ว่ากระตุกกระตุก ว้าย ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เฮ้ย ง่าย easy easy มากอู้ ระวังระวังระวัง ระวัง ลักกระโดดใช่ปะกระโดด ว้ายว้า อ้าวอ้าวอ้า ตรงนี้ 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 easy มาก ได้ easy สุดๆว้ายเอาตกเลย อ้าวเราบอก easy แล้วมันตกได้ยังไง ครับทุกคน วีวี ว้าอ้าวอ้าวแค่นี้เหรอ easy มาก ตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้ปีนไม่ได้ ลบก่อน ผ่านแล้วผ่านแล้ว 10%แล้วนะครับ ตรงนู้นตรงนู้น กระตุก ตรงนี้แหละ ตรงนี้ได้ปะได้ด้วย เดินไปเลย ถนัดข้างนี้ก็ต้องถนัด แต่ถนัดฝั่งนี้ไม่ได้ นั่นนะเอ้ยสวัสดีเพื่อนฉันกำลังรอนายอยู่ ฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย ฉัน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย ฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยว้าย ได้ด้วยเหรอเดี๋ยวต้องดูไหมสิได้ด้วย มันได้ อ้าว เราขึ้นไปชั้น2แล้วนี่ เจ๊จัง ว้าว ทำไมชั้น2ดูยากไป ดูยากขึ้นไปโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอ้าว หล่นจังอะ เอาได้ด้วยอ่ะอ้าวตายอีก โอ้ย โหดมาก อ่ะ ไม่โดนอ่ะโดนไม่โดนแล้ว จืบตรงนี้ตรงนี้ อ้าว อ้าวแล้ว easy ไหนเราบอกว่า easy แล้วมันตายได้ยังไงครับ ตรงนี้ใช่ปะ ตรงไปเลย จืบ ตัวแดงเข้ม ฟ้าชมพู ชมพูฟ้าชมพู ตกเลย ระวัง อ้าวแล้ว ตกได้ยังไงอ่ะ ขนาดข้างนี้ก็ต้องถนัด ขนาดข้างในอ่ะถนัดข้างนอกไม่ได้ เอ้ยอะไรเนี่ย ต้องกระโดดเหรอ อ๋อเดินไปเลย โดดแล้วก็โดด ห้ามโดนสีส้ม easy จะไม่ยากอะไร obby แค่ obby จะไปยากอะไร โอเค obby เอ้าแล้วก็ เฮ้ยมันต้องไปยังไงอะเพื่อนอะตกลงไป อ๋อกระโดดเพื่อฉลาดอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าว รอฉันด้วยสิ ทำไมเกมไม่รอฉันเลย นี่มัน The Hulk ปะเนี่ย แล้วก็ โอ้ easy สุดๆ เห็นแล้วมันก็จะเหมือน easy นะครับ easy มาก ไม่ยากเลยนะครับแค่ obby นะครับ ว้ายกระตกกระตกอ้าว เราตกได้ยังไงครับทุกคน อ้าวหล่นอ้าว อ้าวเก้ อ้าว เฮ้ยเธอช่วยฉันหน่อยสิ อ้าวมันต้องโดดตรงนี้ตรงนี้อ้าวรอด้วยสิทำไมเก ไม่รอฉันเลย อุ๊บตกตกตรงนั้นแหละใช่ ใช่แหละใช่แหละ ประตูไหนไปได้ประตูไหนไปได้ประตูไหนไปไม่ได้เหรอ ประตูไหนประตูไหน เขียวอ่อนเหลือง เนี้ย อ้าวเขียว เหลืองแล้วก็ สีเขียวน่าจะใช่ไม่ใช่ด้วย เหลือง แล้วก็อันไหนดี อันนี้ปะอันนี้ไม่ได้ อันนี้ล่ะก็ไม่ได้อันนี้อ้าว ตรงนี้ ผ่านแล้วนะเพื่อนเราผ่านแล้ว อะชึบอะจึบอะชึบ อะชึบป่ะอะชึบป่ะอะชึบ easy easy มาก อะจึบอะจึบ อ้าวไปได้เหรอ จืบปะจืบ อ้าวอ้าว อ้าวไอ้ตก อ้าวตกอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว กระโดด ตอนนี้ จะสร้างคลิปนานนิดนิด สร้างคลิปนานนิดนิดนะครับวันนี้ สร้างคลิปนาน ว้ายตก ตรงนี้แล้วตรงนี้ได้ปะได้ทุกด้าน โอ้มันได้ทุกด้าน เพื่อนเธอลองเล่นดูสิ ได้ทุกด้านเลยด้านนี้ได้ด้วย ว้าย ทีนี้เราขอไปดู EP ต่อไปกันนะครับ บ๊ายบาย